H วัน นะครับ มีอาการควันดำมานะฮะไปเสียอยู่ต่างจังหวัด จับเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งสูบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่อไหลกลับครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้ตึ๊บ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 สูบสี่นะครับ โอ้โหเหี้ยสูบอะไรวะ
สองสอง
โอ้ยสูบสองพุ่งครับ สูบสองพุ่งเข้ามาสูบไม่ทันเลยฮะ สูบสองนี่หกมาก่อนเลย สูบสามเพิ่งเปลี่ยนใหม่ สูบสามเพิ่งเปลี่ยนใหม่มายัง สูบสามมายัง สูบสามอยู่นี่ยังไม่มานะครับ สูบสองทะลึ่งไปแล้ว สูบหนึ่งนะครับ สูบหนึ่งตามมาหนึ่งกับสี่ตามมาติดๆเพราะนั้นแน่นอนอาจจะได้
หนึ่งกับสี่
test ล้างซ่อมสักสามต้นนะฮะ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ อาจจะล้างแล้วก็หายได้นะครับ ดับเครื่อง อาการควันดำนะครับ สาเหตุมาจากตรงนี้แน่นอน ดึงท่อดีๆ อย่าให้หลุดลงมาในรถ ดูหัวฉีดนะครับ ของ Hyundai H วัน นะครับ หัวฉีดติดเอาไม่ออกนะฮะ ต้องรื้อในในรถเลยนะครับ
กลับมาใกล้ๆ
เพื่อทำการ เอาหัวฉีดออกนะครับ ต้องรื้อกันยันในในรถเลยนะครับ ก็ แยกชิ้นส่วนก่อนเพื่อสอดเครื่องมือเข้าไปได้นะฮะ เม็ด ดูเม็ดให้
เม็ดยังอยู่
อ่ายังอยู่ครับ เม็ดยังอยู่ ไว้ให้ด้วย เสือ เป็นงานยากครับ ตอนนี้ผ่านมากว่าครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ออกครับหัวแรก หัวที่สามนี่เชียงใหม่ไม่รู้เขาออกได้ไง ฝีมือเหมือนกันนะครับ อู่ที่นู่น สูบสี่นะฮะ อันนี้สูบสี่ก่อน ยังแค่ soft soft กดนิดเดียว นี่แค่ soft soft นะครับ soft soft กด แวบนี่ soft soft นะฮะ soft soft อ่ะเดี๋ยวมาดูสูบสองฮะ สูบสองพี่พี่จำได้ไหมที่มันรั่วออกสายยางเลยอะรั่วตั้งแต่ยังไม่ทันกระพริบตาเลยเนี่ยวับบับบับออกไหลกลับหมดนะครับ ออกไหลกลับหมดคืออะไรฮะ ออกไหลกลับหมดคือมันออกมาทางนี้หมดนะครับ แล้วมันไหลลงมานี่เห็นไหมบึบ บึบ บึบนะครับ เอาเข้าแผลกูอีก นี่นะฮะ สูบนี้นะครับ ก็ทั้งหมดว่าสามสูบไม่ดีเอาดูสูบที่ดีครับ สูบสามที่เพิ่งเปลี่ยนมา สูบที่สามครับที่เพิ่งเปลี่ยนมาอันนี้สภาพใหม่กิฟเลยนะฮะเหมือนเบิกใหม่นะผมว่านะ เบิกใหม่เบิบนี่เป็นไงมันต้องลงช้านี่เอาจำจำระดับนี้ไว้ จำระดับนี้ได้ไหมฮะ นี่ลงเอื่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูไอ้พวกนี้ซ่อมเสร็จอืดกว่านี้อีก ก็เป็นหัวฉีดของ Hyundai H วัน นะครับ เราก็รื้อมาซ่อม ทั้งหมดสามหัวนะฮะก็เดี๋ยวเปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันหลังจากซ่อมนะครับ ไหลกลับก็จะร่วงช้าลงนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็เป็นการเทสครั้งสุดท้ายนะครับ ที่จะดูเกี่ยวกับระบบฉีดนำทางหรือว่าฉีดไพลอตนะครับ ก็จะดูว่าเคกไม่เคกอยู่ที่โหมดนี้แหละฮะ เดี๋ยวลองในรถต่อไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะฮะ ตอนนี้ก็ออกมาลองอยู่ในรถ Hyundai H วัน นะครับ เป็นคันที่สามของปีนะครับ มีคันที่สี่ที่ห้ารออยู่ ก็ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพวกผู้ใช้รถกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันมาก็สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับมาจากที่ไหนฮะ
พระประแดงครับ
ครับผมรถพี่เป็นอะไรมาครับ
อ๋อไปเสียอยู่ต่างจังหวัดครับแล้วก็เกี่ยวกับหัวฉีดเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ เปิดดูใน YouTube
ฮะ
ก็เห็นร้านพี่ซ่อมฮุนไดโดยเฉพาะ เห็นมีแต่ซ่อมฮุนไดก็เลยเอารถมาที่ร้านพี่ครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ไปโดนที่นู่นมากี่หัว
หัวหนึ่งครับหมื่นหกครับ
หมื่นหกหัวเดียวนะครับเปลี่ยนใหม่
ครับผม
ราคาปกตินะครับราคาปกติถือว่าไม่แรงก็ไม่ต้องแซงพี่เดี๋ยวเราจะนี่แหละเราจะเลี้ยวซ้ายละ
ครับ
ก็คันนี้นะครับตอนนั้นอาการเป็นอะไรพี่ถึงต้องเปลี่ยนหัวหนึ่ง
มันสตาร์ทไม่ติดครับ แล้วก็วิ่งควันท่วมเลย แล้วก็ไม่มีไม่มีแรงครับ
แซงซ้ายไปเลยแซงซ้ายไปเลย
รถไม่มีแรงไม่มีไม่มีกำลังขึ้นสะพานนี่แบบลำบากเลยครับ
ครับ ก็เลยจำเป็นต้องทำ
ใช่ครับ
จะสไลด์มาก็แพงกว่าทำมาตรงนู้นทำที่นู่นดีกว่าเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ คันนี้นะครับพี่เขาก็มารอแต่เช้าเลยก็ มีอาการนะครับเช็คด้วยสายยางก็ไหลกลับเร็วทุกสูบนะครับแต่ว่ามีอยู่สูบหนึ่งเร็วสุดเลยส่วนสูบที่สามอันนั้นอ่ะคือสูบที่เขาเพิ่งเปลี่ยนมานะครับก็ ทำการซ่อมไป แล้วก็เทสให้ปรับเรียบร้อยนะครับ ก็ที่มันสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่ามันรั่วเยอะ สองสูบรั่วเยอะก็คือสูบที่ผมว่ากับสูบที่สามที่พี่เขาเพิ่งเปลี่ยนมานะครับมันก็เลยพาให้สตาร์ทไม่ติดเพราะว่าปั๊มสตาร์ท ปั๊มสร้างแรงดันขึ้นมาแต่แพ้แรงดันรั่วออกไป นะครับในการยกหัวฉีดจะต้องมีแรงดันไหลกลับนะครับส่วนหนึ่งเพื่อไปยกหัวฉีด นะฮะก็ ทำให้สตาร์ทไม่ติดน้ำมันรั่วเยอะพอสูบสามเข้าไปชดเชยสักสูบหนึ่งก็พอจะสตาร์ทติดแต่ก็เป็นไงขับเป็นไงควันดำ
ใช่ครับ มีควัน
ควันดำ ครับ
แต่นี่พอทำมาไม่มีควันเลยครับ
ครับตอนนี้ไม่มี
แล้ววิ่งวิ่งดีเครื่องนิ่งครับเครื่องไม่
ครับ
ไม่มีอาการแบบกระพืออย่างเงี้ยครับ
ครับ ควันไม่ดำ
ครับ
วิ่งดีแล้วนะฮะ
ครับผม
นะครับก็ขอบคุณพี่เขาด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะ จริงแล้วนึกถึงนะครับปัญหาควันขาวควันดำวิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้นสตาร์ทไม่ติดสะดุดสั่น เครื่องช็อต อะไรนะไฟตันน้ำมันช็อตโอ้โหมันเดี๋ยวเดี๋ยวไปท่องก่อนเดี๋ยวไปท่องก่อน <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยครับเบอร์โทรอยู่ด้านบนนะครับจริงก็ซ่อมรถที่มีหัวฉีดซ่อมหมดนะครับยกเว้นปั๊มสายไม่ได้ทำนะครับทำเป็นคอมพิวเร็วขึ้นมานะครับเบนซินรับทำนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับผม
มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่
ก็แนะนำครับมา BKK ครับ
ครับผม
จบครับที่เดียว
รอบเดียวจบนะครับไล่ปัญหาให้อย่างอื่นด้วยเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับซันยองสตาร์วิกขึ้นยานแม่มาจะเป็นอย่างไรสวัสดีครับ
ครับ